มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ จังหวัดจันทบุรีจัดการประชุมตั้งศูนย์อำนวยการเพื่อตรวจสอบและติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มเกษตรกรยางพาราที่จะชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่ห้องประชุม ห้า ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายเกรียงเดชเข็มทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานการประชุมจัดตั้งศูนย์อำนวยการเพื่อตรวจสอบและติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มเกษตรกรยางพาราที่จะชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำจังหวัดจันทบุรี โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมในการประชุม ซึ่งในที่ประชุมได้กล่าวถึงสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มเกษตรกรเครือข่ายชาวสวนยางแห่งประเทศไทยที่นัดชุมนุมกันทั่วประเทศในวันที่ สาม กันยายนนี้โดยในส่วนของจังหวัดจันทบุรีได้สั่งการให้จัดตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาการชุมนุมของเกษตรกรดังกล่าวที่ห้องกลุ่มงานความมั่นคงชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆโดยมีการประสานงานไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนักการเมืองท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยชี้แจงทำความเข้าใจกับกลุ่มเกษตรกรให้ตระหนักถึงความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองและให้เข้าใจถึงแนวทางการแก้ปัญหาของรัฐบาลที่พยายามช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกภาคของประเทศ สำหรับจังหวัดจันทบุรีมีสหกรณ์กองทุนสวนยาง สิบเก้า แห่งเกษตรกรชาวสวนมีพื้นที่ทั้งหมด สามล้านเก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ไร่ เป็นพื้นที่ปลูกยางพารา เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ กรีดยางได้ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง ไร่ คิดเป็นร้อยละ สิบสี่ ของพื้นที่ปลูกยาง จึงไม่น่าจะได้รับผลกระทบมากนัก ทั้งนี้การติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของมวลชน เนื่องจากทางจังหวัดมีความเป็นห่วงในเรื่องของการเดินทางของเกษตรกรสวนยางพาราในจังหวัดจันทบุรีที่จะเดินทางไปร่วมชุมนุมดังกล่าวพบว่าสถานการณ์ไม่น่าเป็นห่วงเนื่องจากมีประชาชนแค่เพียงบางกลุ่มในอำเภอแก่งหางแมวซึ่งมีจำนวนไม่ถึง ห้าสิบ คนได้เดินทางไปร่วมชุมนุมที่หน้าศาลากลางจังหวัดระยองแต่อย่างไรก็ดีทางจังหวัดจันทบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเตรียมความพร้อมหากต้องเข้าให้การช่วยเหลือสนับสนุนกำลังให้กับจังหวัดระยอง